ครกหินครกไม้ครกดินเผาจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ริศอยู่ที่ตลาดนัดกรมประมงม.เกษตรนะคะริศพาเพื่อนๆมาร้านครกหินอ่างศิลาค่ะ
ซื้อครกอย่างเดียวก็ขาย หินลับมีดก็มีค่ะ
สวัสดีนะคะพี่ วันนี้ริศรีวิวแปลกออกไปนะ คือส่วนมากจะเป็นอาหารวันนี้ขอรีวิวครกค่ะ ก็เป็นครกหินจากอ่างศิลานะคะ
ตามสบายเลยค่ะ
ราคายังไงบ้างคะอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนี้เจ็ดร้อยถ้าอย่างนี้ห้าร้อยถ้าอย่างนี้สี่ร้อย
เจ็ดร้อย พอเขาบอกว่าเจ็ดร้อยนี่ริศต้องระวังนิดนึง <laughs> เดี๋ยวสายเสยอะไรไปเกี่ยวนะคะ เป็นเป็นหินใช่ไหมคะ
ค่ะครกหินอ่างศิลาจ้ะ
อย่างนี้เขาจะเอาไปทำยาตำยาไหม
ตำยาตำพริกตำอะไรได้หมดแล้วแต่จะไปตำ
อันนี้เป็นหิน
หินขัดตัว
หินขัดตัวนะคะ ขายยังไงอะคะ
หินลับมีดหินลับมีดอยู่ทางโน้นอันนี้หินขัดตัวจ้ะ
หินลับมีด หินลับมีด
อันนี้เขารีวิวไปออกในยูทูบ
สากกระ สากกระเบืออ่ะ รีวิวลง YouTube ด้วยนะคะ นี่หิน
ยูทูบค่ะ
สากกระเบือนะเพื่อนๆ สากกระเบือนี่ก็แล้วแต่ขนาดราคานะคะ
ไม่เอาไซส์นี้หรอก
คือเราเจอร้านอาหารร้านเสื้อผ้ามาเยอะแล้วร้านครกร้านหินอะไรพวกนี้เราไม่ค่อยค่อยมีนะคะ
อันนี้ไหมป้าให้สี่ร้อยห้าสิบ
อ่าเอาไปตำส้มตำได้นะคะ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบเอารีวิวไปเลยจ้ะลงรายการ YouTube จากห้าร้อยเก้าสิบเหลือสี่ร้อยห้าสิบไปเลยจ้ะ เอาใบนี้ดีกว่าป้าว่า
เออสวยอ่ะ ถ้าเป็นครกหินอ่างศิลาเขาจะต่างจากที่อื่นยังไงอะคะ
เอา ของเขาดีไง
ของเขาดีทน
จ้ะเนื้อดีเป็นเป็นหินแท้
เนื้อดี
หินอ่างศิลา อันนี้ลดได้สามร้อยห้าสิบอันนี้ป้าให้สี่ร้อยห้าสิบ แล้วแต่นะเพราะว่าราคาอยากประเดิม
อืมฟังเสียง
ซื้อง่ายขายคล่อง
อ่าใช่ค่ะ ซื้อง่ายขายคล่อง
โอ้กันอันนี้กำลังเหมาะอันนี้มันเล็กเกินเนาะ อยากประเดิมไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ครกหินครกไม้ครกดินเผาจ้า มีทุกไซส์ทุกขนาดจ้ะ
อย่างนี้เป็นดินเผาใช่ไหมคะ
ค่ะดินเผากับไม้หินขัดตัวห้าสิบบาทค่ะคุณพี่
เป็นไม้ก็มี
หินรับหินขัดตัว ห้าใช่เหรอน่าซื้อแค่สี่เอง อ่าอ่าประเดิม
ประเดิมประเดิมประเดิม
ซื้อแค่สี่
ซื้อง่ายขายคล่อง
จ้าประเดิม
เท่าไหร่นะคะ
ประเดิมประเดิมสี่สิบบาท
ห้าสิบปกติห้าสิบนะคะ วันนี้พิเศษ
วันนี้พิเศษค่ะ
ประเดิมนะคะ ประเดิมแม่ค้าเขาก็อยากขายไวๆ
จ้าออกในยูทูบ ขายดีขายดีค่ะ
ขายดิบขายดี
ขายดีขายดีพี่อย่าลืมของนะคะ
ไม่ลืมไม่ลืม
นี่เขาถ่ายออก ยูทูบ ค่ะ อ๋อเหรอโอเคเลย
อ่าสวัสดีค่ะ
จ้า
ส่วนมากเลยจะเห็นแบบนี้นะ ครกไม้ก็ไม่ค่อยเห็น
จ้าจ้าจ้าป่า ล้างน้ำแล้วจำได้เลยนะ
โอ้ยเสียงเพราะนะคะ
ค่ะ
เสียงเขาจะต่างกันใช่ไหมคะ
ค่ะเนื้อมันจะแข็ง
เสียงเพราะอ่า
เวลาตำแล้วจริงจริงจริง
เสียงเพราะอ่ะ
เออมะมีมะมา
อ่าเฮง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 ค่ะ
มาเทมาซื้อง่ายขายคล่อง
ริอยากได้ยินเสียงอะ
ทำไมตัวเองอยากได้ครกด้วยเหรอ
ไม่ค่ะริอยากจะลองฟังเสียงดู อันนี้หินนะคะ
จ้ะ อันนี้ครกดินเผา
เสียงเพราะ ถ้าครกดินเผาก็จะเป็นเสียงอีกแบบนึง
ครกดินเผามันก็ไม่ดีเท่าไหร่ ตำได้แต่ส้มตำ
ครกดินเผาก็คือแบบนั้น
จ้า
ก็ตำได้แต่ส้มตำอะไรที่มันหนักๆหน่อยก็ไม่ไม่ได้มันถ้าถ้าถ้าใช้แรงตำมากๆมันก็จะแตกง่ายใช่ไหมคะ
ไม่ได้ จ้ะ
แล้วครกไม้ล่ะคะ ครกไม้นี่ก็
ครกไม้ ครกไม้ไว้ตำส้มตำอย่างเดียว
ตำส้มตำอย่างเดียว อ่าเพื่อนๆครกหินอ่างศิลานะคะก็มีครกไม้ครกหิน ครกหินทรายนะคะหินลับมีดหินขัดตัวสากหินสากไม้สากอย่างเดียวก็ขายนะคะ เบอร์โทรค่ะเพื่อนๆ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เจ็ด หก สาม ห้า ศูนย์ ห้า นะคะเผื่อใครๆอยากได้ครกนะคะโทรมาสอบถามราคาได้ครกกระบากสากกระเบือนะคะได้ทุกอย่างนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ค่ะ
ร้านครกหินอ่างศิลาค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ราคานี่ก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างอย่างถ้าเป็นครกไม้แบบนี้อะค่ะไซส์เนี้ยเท่าไหร่
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ สากกระเบือก็มีหลายไซส์นะเพื่อนๆแล้วแต่ถนัดเลย อย่างครกใหญ่นี่ครกหินทรายนี่เท่าไหร่อะคะ
อันนั้นสี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบนะคะราคาก็ตามขนาดตามไซส์แล้วก็ตามวัตวัตถุดิบนะคะที่ใช้ทำ
ออกช่องอะไรนะลืมไปแล้ว
<laughs> Richie on the way ค่ะ
เปิดได้มันออกหมดแล้วใช่ไหม
พี่อันนี้เป็นครกโม่แป้งใช่ไหม
นี่ก็โม่แป้ง ครกหินอ่างศิลาพี่ ครกดินเผาครกไม้สากอย่างเดียวก็ขายจ้า โอเค
แต่ไม่ทันไง